สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคนที่ถามไถ่ฟิล์มกันมาเรื่องของครีมกันแดดนะคะ วันนี้ฟิล์มจะมาตอบคำถามให้ว่ากันแดด Arganna เนี่ยต้องทาก่อนออกแดด 20 นาทีทุกครั้งหรือเปล่านะคะคำตอบก็คือกันแดด Arganna หลอดนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องทาก่อนออกแดด 20 นาทีทุกครั้งนะคะ เพราะอะไรล่ะ เพราะว่ากันแดด Arganna นะคะ ตัวนี้เป็นกันแดดแบบผสม ก็คือมีคุณสมบัติทั้งแบบ physical แล้วก็ chemical sunscreen นะคะ ซึ่งทั้งสองแบบนี้ก็คือมีคุณสมบัติในการปกป้องผิวจากแสงแดดเหมือนกัน แต่ต่างกันที่ตัวของครีมกันแดดแบบ chemical เนี่ยจะต้องทาก่อนออกแดด 20 นาที เพราะว่ามันมีคุณสมบัติในการดูดซับแสง UV เอาไว้นะคะ ส่วนกันแดดแบบ chemical เนี่ยมันจะมีคุณสมบัติที่จะกันแดดได้ทันทีเลย แต่ว่า วิธีการกันแดดของเขาก็คือเป็นการสะท้อนรังสี UV นะคะ ซึ่งกันแดดของ Arganna เนี่ยเป็นกันแดดที่มีทั้ง2คุณสมบัติเลย ก็คือเป็นการรวมเอาทั้ง2คุณสมบัติเข้าด้วยกันนะคะ ตัวของเนื้อ physical เนี่ย ถ้าเกิดว่าทาปุ๊บกันแดดปั๊บปกติแล้วเนี่ยมันจะหนามากนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้เกิดการอุดตันที่รูขุมขนได้ แต่ว่ากันแดดของ Arganna เนี่ยเนื้อจะบางเบาคล้ายๆแบบ chemical แต่ว่า ทาปุ๊บออกแดดได้ปั๊บแบบคุณสมบัติของกันแดด physical นะคะ ก็คือเนื้อไม่อุดตัน แถมยังทาปุ๊บกันแดดปั๊บ ทาทับ makeup ก็ได้ เดี๋ยวพิมจะทาให้ดูนะคะ เวลาเราทาครีมกันแดดเนี่ยปริมาณก็สำคัญเหมือนกันนะคะ ปริมาณที่ใช้ในการทาครีมกันแดดเนี่ยจะต้องมีขนาดใกล้เคียงกับเหรียญ10นะคะ หรืออาจจะใช้เป็นข้อนิ้วมือก็ได้ค่ะ ใช้ประมาณ2ข้อนิ้วมือบีบลงมาแบบนี้นะคะ อันนี้ฟิล์มจะใช้ประมาณใกล้เคียงกับเหรียญ10นะคะ นอกเหนือจาก SPF แล้วเนี่ยปริมาณที่ใช้ในการ ทาครีมกันแดดก็สำคัญเหมือนกัน ถ้าทาน้อยเกินไปก็ไม่กันแดดนะคะ ก็อาจจะกันแดดได้ไม่ดี อาจจะทำให้ยังมีฝ้ากระจุดด่างดำได้นะคะ ก็แบ่งมาทาคอนะคะ นี่ฟิล์มแต่งหน้ามาแล้วทั้งวันแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นช่วงเย็นที่ฟิล์มจะ ไปพาน้องหมาเดินแล้วก็ไปออกกำลังกาย เนื้อกันแดดจะเป็นเนื้อน้ำนมนะคะ จริงๆเนื้อบีบออกมาเนี่ยจะเป็นสีขาวแบบที่เพื่อนๆเห็นกัน แต่ว่าจะเกลี่ยง่ายแล้วก็ซึมไวนะคะ สามารถที่จะทาลงไปที่ผิวได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือทาทับเมคอัพเดิมนะ จริงๆเนื้อกันแดดเนี่ยจะไม่ใช่แค่คุณสมบัติกันแดดปกตินะคะ จะมีสารบำรุงด้วยก็คือจะมีน้ำมันบาบารี่ แล้วก็จะมีในส่วนของอัญมณีสีชมพูกับอัญมณีสีดำนะคะ เป็น pink tourmaline กับ hematite extract นะคะ ซึ่งทั้งสองตัวนี้เนี่ยก็คือจะช่วยเรื่องของเป็น antioxidant นะคะ แล้วก็ช่วยเพิ่มความกระจ่างใสให้ผิว ส่วนน้ำมันบาบารี่เนี่ยก็คือช่วยลดเลือนริ้วรอย ลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ เห็นไหมคะ เนื้อก็จะซึมไปเลย ก็สักพักเดียวนะคะ แป๊บเดียวไม่ถึง1นาทีด้วยซ้ำนะคะ เนี่ยทาสดๆให้เห็นกันเลยนะคะ ทาได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ เด็กทาได้นะคะ ตั้งแต่2ขวบขึ้นไปก็ทาได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายก็ทาได้หมด คุณแม่ตั้งครรภ์ทาได้ คุณแม่ให้นมบุตรทาได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือปลอดภัย กันแดด Arganna หลอดนี้นะคะ หลอดใหญ่ 25 กรัมนะคะ ราคา 390 บาท ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สอบถามฟิล์มมาได้เลยค่ะ หลอดใหญ่ใช้ได้นานนะคะ